สรุปสถิติม สอง ไปกับคณิตพี่ถา อี พี สอง ในตอนที่สองอันนี้ครับเราก็ยังอยู่กันเรื่องของค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นเองแต่โจทย์ที่เราจะเจอเนี่ยน่าจะเป็นโจทย์ที่ตอนประถมไม่เคยเจอมาก่อนแล้วจะเจอในม สอง เทอมสองที่เราจะต้องทำให้เป็นกันด้วยมาดูกันเลยครับในตัวอย่างที่สี่โจทย์บอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของชุดข้อมูลและชุดข้อมูลชุดนี้ให้มาในรูปแบบของตารางครับก็น่าจะเป็นอายุคน สิบสาม ปี สิบสี่ ปี สิบห้า ปีและมีจำนวนคนซึ่งพี่ถาวงเล็บไว้ให้ความถี่ครับคือจำนวนเนี่ยภาษาสถิติจะเรียกว่าความถี่ก็คือการปรากฏตัวกี่ครั้งอย่างอันเนี้ยไอ้สิบสามเนี่ยปรากฏตัวสามครั้งก็หมายความว่ามีสิบสามอยู่ทั้งหมดสามคนมีสิบสี่อยู่ทั้งหมดสี่คนมีสิบห้าอยู่ทั้งหมดหนึ่งคนเขียนมาเป็นตารางก็จะดูได้ง่ายขึ้นในหลายกรณีครับแต่ว่าพอเขียนเป็นตารางเนี่ยความยากก็คือเวลาคำนวณก็จะวุ่นวายเล็กน้อยเพียงแต่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยมันก็คำนวณโดยสูตรเดียวกันแหละ x bar ก็จะมีค่าเท่ากับ sigma x ส่วน n ใช่ไหมครับจับข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันหารออกด้วยจำนวนตัวแต่ทีเนี้ยข้อมูลเราเนี่ยไอตัวสิบสามไม่ได้มีตัวเดียวไอตัวสิบสามเนี่ยมันมีด้วยกันทั้งหมดสามตัวก็เป็นสิบสามบวกสิบสามบวกสิบสามให้ครบสามตัวซะ หรืออย่างสิบสี่เนี่ยมีอยู่ด้วยกันสี่ตัวก็เป็นสิบสี่บวกสิบสี่บวกสิบสี่บวกสิบสี่ให้ครบสี่ตัวซะส่วนสิบห้ามีอยู่ตัวเดียวครับก็จะกลายเป็นสิบห้าเฉยๆตัวเดียวหารออกด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็จะมีสามตัวสี่ตัวหนึ่งตัวเนี่ยบวกกันเจ็ด แปดตัวนะครับที่เหลือครับเวลาจะบวกเนี่ยบางคนอาจจะทำเหมือนตอนที่แล้วที่พี่ถาบอกว่าพยายามบวกให้ลงท้ายด้วยศูนย์ก่อนก็ได้เช่นสิบสามบวกสิบสามได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกอีกสิบสี่ได้สี่สิบแล้วก็ทดไว้ก่อนแบบนี้ก็ได้แต่พี่ถาจะขอเปลี่ยนวิธีบวกนิดนึงเพื่อที่มันจะได้เห็นที่มาของสูตรที่เราจะคุยกันในตัวอย่างที่ห้าไว้บ้างเล็กน้อยละกันว่าสิบสามบวกสิบสามบวกสิบสามเนี่ยตัวเหมือนกันบวกกันมันคือการคูณถ้าเรามีสิบสามบวกกันสามตัวขี้เกียจบวกเราจับสิบสามคูณสามได้เลยสิบสี่บวกกันสี่ตัวขี้เกียจบวกเราจับสิบสี่คูณสี่ได้เลยส่วนสิบห้าเนี่ยมีอยู่ตัวเดียวถ้าจะเขียนให้มันเป็นแพทเทิร์นเดียวกันก็คือสิบห้าคูณหนึ่งหรือถ้าดูดีๆมันก็คือการจับข้อมูลกับจำนวนคนมาคูณกันจับข้อมูลกับจำนวนคนมาคูณกันจับข้อมูลกับจำนวนคนมาคูณกันนั่นเองครับและที่เหลือครับก็แค่คิดเลขธรรมดาครับผมสิบสามคูณสามเนี่ยได้สามสิบเก้าครับสิบสี่คูณสี่ได้ห้าสิบหกครับสิบห้าคูณหนึ่งก็คือสิบห้าและตรงนี้พี่ถาบวกเลขเร็วให้เลยแล้วกันนะครับสามสิบเก้าบวกห้าสิบหกบวกสิบห้าเนี่ยก็คือได้เลขหนึ่งร้อยสิบส่วนแปดครับตัดได้แค่แม่สองครับข้างบนตัดได้ห้าสิบห้าข้างล่างตัดได้เลขสี่ครับเอาไปหารเนี่ยจะได้สิบ สามจุดเจ็ดห้า ปีเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ อย่างข้อนี้ข้อมูลมันถูกเขียนเป็นตาราง แต่ด้วยความที่จำนวนมันไม่เยอะเราก็สามารถใช้สูตรเดิมๆมาประยุกต์ใช้ได้แต่ก็ต้องบอกว่าใครที่ทำโจทย์ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลที่เป็นตารางด้วยวิธีการนี้เนี่ยก็สะท้อนเลยว่ายังโปรไม่พอ เพราะเวลาข้อมูลเป็นตารางมันจะวุ่นวายกว่านี้เยอะแบบตัวอย่างที่ห้าฮะ ในตัวอย่างที่ห้าเนี่ยจงหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของชุดข้อมูล ซึ่งให้มาเป็นตารางเหมือนตัวอย่างที่สี่เลย ตารางอันนี้ก็จะเป็นดาวแสดงความพึงพอใจ เหมือนเวลาเราไปใช้บริการร้านอาหารแล้วเราโหวตดาวให้เขา แล้วก็จะมีจำนวนคนหรือจำนวนข้อมูลด้านล่างครับจะพบว่าเวลาข้อมูลมันเขียนเป็นตารางเนี่ยแปลว่ามีโอกาสสูงเลยจะมีจำนวนข้อมูลค่อนข้างเยอะ แล้วเวลาจำนวนข้อมูลค่อนข้างเยอะเนี่ยเอามาทำตรงๆอ่ะเหนื่อยแย่เลย จับเลขสี่บวกกันสิบแปดตัวเขียนมือหงิกเลยนะฮะคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สูตรค่าเฉลี่ย x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n มันสูตรเดิมนะ แต่เราจะปรับให้เวอร์ชันตารางมันใช้สะดวกขึ้นเล็กน้อยครับ ก็จะกลายเป็น sigma fx ส่วน n แบบนี้ครับ f เนี่ยมาจากคำว่า frequency แปลว่าความถี่หรือก็คือจำนวน ไอตัว fx ตัวนี้นะ หมายความว่า f คือจำนวนความถี่ x จะหมายถึงข้อมูลก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของเรา นั่นแปลว่าให้เราเอาความถี่กับจำนวนมาคูณกันมีหกตัวหนึ่งดาวคูณไป มีสี่ตัวสองดาวคูณไปแบบนั้นโอเคนะครับเนี่ยอย่างตัวแรกครับมีหกตัวหนึ่งดาวคูณไป มีสี่ตัวสองดาวคูณเข้าไปแล้วจับบวกเพราะมันเป็นการซิกมา มีห้าตัวสามดาวคูณไปแล้วจับบวกเพราะมันเป็นการซิกมา สิบแปดตัวสี่ดาวคูณเข้าไปแล้วจับบวกและสุดท้ายสิบเจ็ดตัวห้าดาวคูณกันเข้าไปแล้วจับบวกครับจับความถี่คูณข้อมูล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 แล้วไล่บวกกันครับหารออกด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดครับหกบวกสี่ตรงนี้ได้สิบ สิบแปดบวกสิบเจ็ดได้สามสิบห้าบวกอีกห้าได้สี่สิบรวมสิบตรงนี้ได้ห้าสิบใครบวกไม่ทันค่อยๆบวกได้เด้อนะครับแล้วก็ไล่คิดเลขทีละก้อนก็ได้ครับหกคูณหนึ่งได้หก สี่คูณสองได้แปด ห้าคูณสามได้สิบห้า สิบแปดคูณสี่ได้เจ็ดสิบสอง สิบเจ็ดคูณห้าได้แปดสิบห้าตรงไหนคูณในใจไม่ได้ก็ไปตั้งทดเอานะครับเออไล่บวกตรงนี้พี่ถาบวกเร็วให้เหมือนเดิมประหยัดเวลานะครับข้างบนครับหกบวกแปดบวกสิบห้าบวกเจ็ดสิบสองบวกแปดสิบห้าจะออกมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบหกส่วนห้าสิบครับซึ่งการหารห้าสิบเนี่ยถ้าเป็นพี่ถาพี่ถาจะคูณสองเข้าไปทั้งเศษและส่วนครับกลายเป็นสามร้อยเจ็ดสิบสองส่วนหนึ่งร้อยหรือ สาม จุดเจ็ดสอง นั่นเองครับผมจบต่อประเด็นสำคัญย้ำอีกตรงนี้ก่อนว่าข้อมูลเวอร์ชั่นที่มันเป็นตารางเนี่ยจริงๆแล้วค่าเฉลี่ยก็หาจาก ซิกมา x ส่วน n หาจากการนำข้อมูลทั้งหมดบวกกันหารด้วยจำนวนตัวนั่นแหละครับแต่ตารางมันมีจำนวนตัวเยอะไปนั่งเขียนสี่บวกกันสิบแปดตัวปวดหัวตายเราก็เลยมีการปรับสูตรให้มันเหมาะสมกับตารางสักนิดหนึ่งถ้าใครเข้าใจคอนเซ็ปต์ถ้าใครเข้าใจที่มาครับก็จะจำทุกอย่างได้เลยพี่ถาก็เป็นเด็กแบบนั้นตอนเด็กๆกันนะเออแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่แม่นครับทำสักนิดนึงสักประมาณ สองถึงสาม ข้อด้วยตัวเองเนี่ยก็จะเริ่มจำสูตรได้เพราะว่าสูตรมันก็ไม่ได้ใช้ยากขนาดนั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสูตรหลักของค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับวิธีการหามันที่เรารู้ตั้งแต่ประถมเนี่ยนำข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันแล้วหารออกด้วยจำนวนตัวแปลสภาพเป็นสูตรมือโปรทำกันแบบนั้นครับ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n และข้อมูลในเวอร์ชันที่เป็นตารางสูตรเดียวกันเลยแต่ปรับให้มันเข้ากับตารางมากขึ้นก็เลยเป็น sigma fx ส่วน n นั่นเองนะครับและนี่คือตัวแรกครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตครับผมซึ่งเป็นตัวที่ใช้เยอะที่สุดโดดเด่นที่สุดครับถ้าเกิดสองตอนนี้ใครที่เริ่มจะหาเป็นเนี่ยก็จะเข้าใจสถิติแล้วก็ไปใช้งานเบื้องต้นได้เรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งในค่าเฉลี่ยเลขคณิตสองตอนที่พี่ถาสอนไปเนี่ยนะครับครอบคลุมเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือเรียนสสวทเลยแต่ว่าบางโรงเรียนก็อาจจะเรียนเข้มข้นกว่านี้พวกโจทย์ประยุกต์ต่างๆมีข้อมูลเพิ่มเข้ามาหาค่าเฉลี่ยใหม่อย่างไรถ้าเกิดมีการจดข้อมูลผิดคิดค่าเฉลี่ยผิดๆไปแล้วอยากจะหาค่าเฉลี่ยใหม่ต้องทำอย่างไรซึ่งถ้าเกิดใครเรียนตัวนั้นครับก็จะเป็นโจทย์ที่ยากขึ้นกว่านี้อีกพอสมควรก็ลองไปเรียนกับคุณครูที่โรงเรียนดูแล้วกันนะหรือถ้าเกิดใครอยากให้พี่ถาช่วยเหลือเนี่ยยังไงพี่ถาก็ฝากคอร์สไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสักนิดนึงแล้วกันนะครับกับคอร์สออนไลน์คณิตพี่ถามมสองเทอมสองครับห้าบทเรียนตามหลักสูตรของสสวทครับผมก็จะมีเรื่องสถิติความเท่ากันทุกประการเส้นขนานการให้เหตุผลทางเลขาคณิตและแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองครับตัวเนื้อหาสถิติเนี่ยก็ค่อนข้างจริงจังในคอร์สพี่ถาก็สอนพวกโจทย์ประยุกต์ต่างๆมากกว่าในคลิปสรุปนี้อีกเยอะมากๆแน่นอนแถมมสองเทอมสองเนี่ยหัวใจสำคัญที่สุดอย่างเรื่องพหุนามใครจะเอาจริงในการเรียนคณิตใครจะมีเป้าหมายไปต่อม.ปลายสายวิทย์คณิตอยากทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยคณิตในเนื้อหาพหุนามเป็นแกนกระดูกสันหลังสำคัญมากที่จะต้องแข็งแรงเพื่อไปทำความเข้าใจความรู้ที่สลับซับซ้อนกว่านี้ในอนาคตครับในคอร์สนี้เนี่ยพี่ถาก็จะสอนทั้งหมดเนี้ยอย่างเข้มข้นเลยกว่า สามสิบ ชั่วโมงครับซึ่งถ้าใครสนใจสมัครครับหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถมาสอบถามได้โดยการอินบ็อกซ์ไปที่แฟนเพจคณิตพี่ถาหรือจะถามผ่าน ไลน์ แอด classptha อันนี้ก็ได้นะครับผมยังไงฝากคอร์สไว้พิจารณาและกันสำหรับใครที่เอ่อติดปัญหาในการเรียนต่างๆแล้วอยากจะให้พี่ถาช่วยเหลือเนี่ยพี่ถาก็มีคอร์สออนไลน์ตรงนี้ support ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณด้วยมากๆตอนหน้าเจอกันต่อกับเรื่องค่ากลางของข้อมูลตัวอื่นๆครับอย่าลืมนะฮะคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับตอนนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ